เป็นอีกคู่ที่ถูกจับตาความสัมพันธ์นะคะว่าสรุปแล้วพวกเธอเนี่ยมีความสัมพันธ์อะไรกันนะคะสำหรับน้องมิย่าลูกสาวของคุณพีท
อืม
ทองเจือ และก็หนุ่มอชิ ลูกชายสุดหล่อของคุณฟลุค เกริกพลค่ะล่าสุดฝ่ายคุณพ่อพีทก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของวัยรุ่นดูแล้วโปรไฟล์ก็เหมาะสมกันทั้งคู่ยังต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตสองครอบครัวค่อนข้างจะคุ้นเคยกันแล้วก็น้องเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันเจอกันแทบจะวันเว้นวันอยู่แล้วล่ะค่ะ มาที่ด้านคุณแม่บ้างนะคะคุณแม่เจงบอกว่าเราไม่รู้ว่าสถานะของเด็กๆจะต้องใช้คำว่าอะไรแต่แม่จะรู้ทุกเรื่องของเขาอยู่ในสายตาพ่อแม่ไม่รู้สึกห่วงอะไรถ้าพากันไปในทิศทางที่ดีไม่มีอะไรเสียหายก็พร้อมสนับสนุนค่ะ ส่วนด้านมิย่าตอบชัดเจนเหมือนกันบอกว่าเป็นคนสนิทกันค่ะเป็นคนคุยกันถามว่ากดดันไหมก็เฉยๆนะเพราะว่าคนอาจจะจับตามองเยอะขึ้นก็โอเคเหมือนกันชีวิตปกติไม่ได้ตกใจอะไรอชิเขาก็อาจจะไม่ชินเท่าเราด้วยความที่เราออกงานเจอคนเยอะกว่าแต่เขาไม่ค่อยได้เจอคนเยอะเขาอาจจะรู้สึกว่าเดี๋ยวคนจะเห็นหรือเปล่าบอกเขาว่าเดี๋ยวทุกอย่างก็โอเค
คุณที่ติดตามชม Good Morning Insight ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ